สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งครับ เป็นต้นใหญ่ดูนะครับ ดอกยังบานไม่หมดนะครับ แล้วก็ สังเกตดูนะครับ อ่า บางเจ้าถามมาว่าพี่น้อยหน่าเป็นไรนะครับ มันดอกมันดำนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็นดอกตัวผู้นะครับ ตัวผู้มันจะบานก่อนนะครับ แล้วมันก็จะไม่ติดมันก็จะดำนะครับ ตัวเมียก็จะบานที่หลังนะครับ นี่ครับ นี่เห็นถามกันมาเยอะนะครับ โอ้ดอกเต็มต้นเลยนะครับ แต่ว่า ดอกบาน ดอกหล่น ดอกแห้ง ดอกร่วงนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับนี่ครับของผมก็เป็นนะครับนี่ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ติดของเขาเองนะครับ ปล่อยเลยนะครับ นะครับ มันจะเป็น เป็น ก็เป็นทุกทุก นะครับ นี่ครับ นะ เนี่ย จะมี นะครับ ดำๆนะครับ อันนี้เป็นต้นใหญ่นะครับ ดูดอกนะครับ ดอกทั้งต้นนะครับ ไม่รู้ว่ามองในโทรศัพท์ในเห็นชัดไหมนะครับ แต่มองด้วยตาเปล่าในดอกเต็มต้นนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ดอกดำ ดอกดำ อ่า บางทีก็เกิดจากเชื้อรา แต่อันเนี้ยเกิดจากเป็นดอกตัวผู้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยดำหมดเลยนะครับ เนี่ย ชุดนี้ดำหมดเลยนะครับ เนี่ย ติดลูกหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ดอกต้องดำนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ วันนี้พามาดูในนา อีกแปลงหนึ่งนะครับ ต้นใหญ่มาก แล้วก็ดอก ดอก ดอกติดแบบ อลังการงานสร้างนะครับ นี่ครับ อลังการงานสร้างนะครับ ก็ คลิปนี้พามาดูดอกน้อยหน่าอีกแปลงหนึ่งนะครับ ดอกดำเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่เด็ดออกก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ช่างมัน ก็มันดำไปแล้วทำไม ก็ดอกตัวผู้นะครับ ก็คลิปนี้จะเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ